ต่อมาอันที่สองนะครับ เมื่อเรามีวัตถุประสงค์แล้วก็ต้อง เอ่อ วิเคราะห์เสนอสภาพสิ่งแวดล้อมปัจจุบันที่จะได้รับผลกระทบด้วย แปลว่าอะไรครับ เขาต้องเสนอว่าในการพัฒนาตัดถนนหรือทางรถไฟเนี่ย มันจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ใดบ้างที่ได้รับผลกระทบนะครับ ต่อคณะกรรมการหรือทีมงานที่เราดูนะครับ เมื่อเสนอผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นตัดถนนทางรถไฟหรือสิ่งต่างๆในการพัฒนาเมือง จำเป็นจะต้องมาข้อที่สามก็คือแล้วการประเมินความเป็นไปได้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการเนี่ยมันมีมันมีผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง เช่น ถ้าเกิดมีการพัฒนาถนน สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจำเป็นต้องมีการเวนคืนที่ดิน ในกรณีถ้าเกิดพื้นที่ตรงนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว โดยเฉพาะภาคเอกชน หรือภาครัฐก็แล้วแต่ จำเป็นจะต้องมีการเวนคืนที่ดินนะครับ เพื่อพัฒนาถนน พัฒนาทางรถไฟ ก็ต้องประเมินมาว่ามีการเวนคืนกี่ไร่ มีการเวนคืนมีลักษณะอย่างไร ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ ต่อมาขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนที่จะต้องออกข้อกำหนดเพื่อจะต้องดูแลรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ในการออกข้อกำหนดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ในการทำถนนเนี่ย มันจะต้องมีผลกระทบที่เกิดขึ้น คือการขุดการเจาะการการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดการฟุ้งกระจายนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีการออกข้อกำหนดในการดูแลเรื่องฝุ่นละอองที่เกิดขึ้น หรือในกรณีมีการเวนคืนก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคมชุมชนนะครับ ก็จำเป็นต้องออกมาตรการในการเวนคืนหรือค่าเวนคืน คณะกรรมการเวนคืนให้ถูกต้องตามระบบระเบียบของกฎหมาย มีการประชุมอะไรต่างๆ ที่สามารถตรวจวัดได้นะครับ ก็คือจำเป็นต้องออกข้อกำหนดต่างๆ พวกนี้ครับ ในข้อที่สี่ เราก็ต้องมาดูว่าข้อกำหนดต่างๆเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหม มีความเหมาะสมแค่ไหนนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่ห้า คือขั้นตอนในการติดตามตรวจสอบในการประเมินสิ่งที่เกิดขึ้น ว่า อ่า หลังจากที่เราประเมินแล้วจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ในการพัฒนาเมือง ปัจจุบันขั้นตอนที่ห้าเนี่ยเมื่อมีการพัฒนาโครงการได้มีการติดตามตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงจริงไหมอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ อ่า เราเข้าไปทำงานเราต้องทำในส่วนที่ห้าด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่หกเนี่ยจะทำข้อเสนอเพื่อลดผลกระทบนะเราก็ต้องทำข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรออกมานะครับ ว่าในการทำถนนจะต้องมีวิธีการลดผลกระทบอย่างไรบ้าง ในมิติของฝุ่นละออง ในมิติของเสียง ในมิติของ อ่า การเวนคืนที่ดินต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หก ขั้นตอนที่ประเทศอเมริกาใช้ก็เรียกว่า American National Policy Act นะครับ ถือว่าเป็นกฎระเบียบที่เขาใช้ในการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนาะ ต่อมานะครับ นอกจากอเมริกาใช้ทำแล้วเนี่ย ก็จะมีหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่าองค์การสหประชาชาตินะครับ ก็พยายามที่จะพูดในมิติของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน ในการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เช่นเดียวกันคือพยายามที่จะดูผลกระทบจากการพัฒนาโครงการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตว่าโครงการเมื่อมีการดำเนินการหรือพัฒนาเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไร และจำเป็นต้องมีวิธีการจัดการสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะเป็นกระบวนการตัดสินใจว่าจะให้ดำเนินการหรือไม่ให้ดำเนินการนะครับ อันนี้ก็จะเป็น องค์กรด้าน ยู เอ็น ซึ่ง ยู เอ็น เนี่ยเขา สร้างหลักการนี้ก็คล้ายๆกับทางอเมริกาเหมือนกันนะครับ อ่า เพื่อพิจารณาในการให้งบประมาณกู้ยืมในการลงทุนพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ ระหว่างประเทศนะครับ ในการเชื่อมต่างๆ ยู เอ็น ก็จะเป็นหน่วยงานหนึ่งในการ เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ต่อมาในประเทศไทยก็มีแนวคิดท่านหนึ่งเขาเรียกว่าอาจารย์เกษมจันแก้วนะ ก็ได้ให้ความหมายว่าในการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็คือการ ที่เรานำกิจกรรมต่างๆมาจำแนกและคาดคาดการณ์กิจกรรมต่างๆของเมืองที่นำเข้าไปสู่การพัฒนาครับ เราจำแนกและคาดการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นของการพัฒนาโครงการ ที่มีผลต่อเอ่อสิ่งมีชีวิตนะครับ มีผลต่อสุขภาพ มีผลต่อมนุษย์ แล้วนำมาสู่การกำหนดนโยบายโปรแกรมแผนงานวิธีการดำเนินงานต่างๆ เพื่อการพัฒนาโครงการหรือเพื่อแก้ไขผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจารย์ก็พูดในมิติของนักวิชาการที่น่าสนใจคนหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่า ง่ายๆก็คือสมมุติเราจะพัฒนาโครงการอะไรต่างๆ โครงการนี้มันมีกิจกรรมอะไรบ้าง ที่มีผลกระทบ สิ่งแวดล้อมด้านไหนนะครับ จำแนกมันออกมา และวาด แผนภูมิต่างๆเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีผลกระทบ ในแต่ละมิติอย่างไร ก็หาแนวทางลดผลกระทบมันนะครับ ในการพัฒนาโครงการในแต่ละกิจกรรมนั่นเอง อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นพื้นฐานนะครับของอาจารย์เกษมจันแก้ว ซึ่ง ไม่ได้บอกเป็นกระบวนการวิธีเหมือนเหมือน ยู เอ็น หรือหรือบอกเหมือนอเมริกานะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ปัจจุบันประเทศไทย มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ เอ เอ ดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจบไปทำงานเนี่ย ขั้นตอนแรกเรียกว่า screening หรือการคัดเลือกโครงการ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราจะต้องมีการสกรีนมันก่อนนะว่าโครงการเนี้ยมันเข้าข่ายที่จะต้องทำการประเมินไหม เพราะบางโครงการนั้นมันเป็นโครงการเล็กๆอ่ะ สร้างบ้านชั้นเดียว สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งที่จอดรถ โครงการพวกนี้มันไม่ได้เข้าข่ายที่จะต้องทำการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์มาเล่าให้ฟังอีกทีว่ามีโครงการอะไรบ้างที่เข้าข่ายบ้างนะครับ นะอันนี้เขาเรียกว่าสกรีนโครงการ เมื่อเราสกรีนแล้วเกิดมันมีโครงการหนึ่งที่จำเป็นต้องต้องทำ เช่นโครงการก่อสร้างโรงงานขนาดใหญ่ ก็จำเป็นจะต้องทำการประเมิน เมื่อต้องการจำเป็นต้องการทำประเมินผ่านขั้นตอนที่หนึ่งมาแล้ว เรามาสู่ขั้นตอนที่สองที่เรียกว่า scoping นะครับ ในการ scoping ก็คือการกำหนดขอบเขตในการศึกษาเป็นรายประเด็นนะ เราก็ต้องมาดูในแต่ละประเด็นนะครับ ในการประเมินสิ่งแวดล้อมว่า ในการพัฒนาโครงการต่างๆ มันมีประเด็นอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องที่จำเป็นจะต้องดูเป็นพิเศษในการเก็บข้อมูลในการประเมิน ซึ่งเขามีกรอบในการทำ scoping อยู่แล้วนะครับ เบื้องต้นอยู่แล้วในการกำหนดขอบเขต โดยเบื้องต้นในการพัฒนาโครงการรถไฟเขาก็จะอยู่ในรัศมี ห้าร้อย บ้าง รัศมี ห้าร้อย เมตร หรือรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ รอบศูนย์กลางในการพัฒนาพื้นที่นะ เพราะฉะนั้นเราไปดูต้นแบบจากโครงการพัฒนาใกล้เคียงกันได้ว่าในการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอะครับว่าเขามีการทำกรอบ หนึ่ง กิโลหรือ ห้าร้อย เมตร ในการเก็บข้อมูลและการทำขอบเขตในการศึกษานะครับ เหมือนที่เราทำ ที โอ ดี ของอาจารย์หยกนะทั้งสองหยกเนี่ยเขามีขอบเขตหรือ scoping ก็คือระยะเดินที่อาจารย์พยายามถามเมื่อวานนี้ก็คือทำไมคุณต้อง ห้าร้อย เมตร หกร้อย เมตร เจ็ดร้อย เมตรด้วยนะครับ ในการทำดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการ scoping หรือการกำหนดขอบเขตด้วยระยะเดินไหวของมนุษย์โดยทั่วไปที่เดินแล้วยังรู้สึกสบายตัวอยู่นะเขาก็เลยกำหนดขอบเขตในการพัฒนา ที โอ ดี อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ในการ scope ในเรื่องของมิติการพัฒนา ที โอ ดี แต่ในมิติของการพัฒนาด้านการประเมินสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะต้องดูในเรื่องของประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมหลายๆด้าน เขาก็เลย scoping ในระยะ หนึ่ง กิโลบ้าง ห้า กิโลบ้าง แล้วแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละประเภทของกิจกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูว่าโครงการไหนกี่ร้อยเมตร โครงการไหน หนึ่ง กิโล โครงการไหน ห้า กิโลนะครับ เมื่อกำหนดขอบเขตชัดเจนแล้วนะครับ มีประเด็นที่ชัดเจนแล้ว เราถึงมาขั้นตอนที่สามที่เรียกว่า อี เอ เอ นะครับ preparation หรือการเตรียมการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ ในการเตรียมเนี่ยตอนสมัยที่อาจารย์ทำงานเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้คนจำนวนมากนะครับในการเตรียม เพราะว่าในการเตรียมเนี่ยจะต้องเตรียมข้อมูลแต่ละด้านฟีดข้อมูลเข้าไปนะครับ เพื่อเตรียมวิเคราะห์ จะต้องมีการศึกษากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ เป็นเป็นกระบวนการเป็นขั้นเป็นตอนหลากหลายวิธีการด้วยกันนะครับ เมื่อมีการเตรียมข้อมูลต่างๆพร้อมแล้ว ก็นำมาสู่ขั้นตอนที่สี่ที่เรียกว่าการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมขั้นตอนที่สี่ โดยขั้นตอนที่สี่อะครับมันเป็นขั้นตอนที่คนที่ทำก็คือผู้เชี่ยวชาญ เราสามารถทำได้เมื่อเรามีพรรษาแก่หรือเราเรียนจนจบด็อกเตอร์นะครับ เราก็จะอยู่ในขั้นตอนที่สี่ได้ก็คือวิพากษ์วิจารณ์ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และชี้ว่าโครงการนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบบวกหรือควรพัฒนา หรือไม่ควรพัฒนาผลกระทบลบมากเกินไปนะครับมันก็จะเป็นส่วนที่ ที่ผู้ประเมินหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นผู้ประเมินนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะมีวิธีการทำงานดังต่อไปนี้นะหนึ่งก็คือเขาจำเป็นต้องกำหนดขอบเขตการศึกษาก็คือทบทวนจากเดิมอะครับมากำหนดว่าในแต่ละเรื่องเขาจะประเมินในขอบเขตอะไรบ้างนะครับ และมีตัวช่วยในการกำหนดแนวทางในการศึกษาอย่างไรการกำหนดเงื่อนไขต่างๆตรงเนี้ยผู้เชี่ยวชาญเขาจะเป็นคนวางกรอบกฎระเบียบกฎหมายจริงๆมันก็จะมีกฎหมายในการกำหนดไว้ด้วยนะเบื้องต้นนะครับเพื่อเพื่อให้อยู่ในกรอบที่ไม่ต่ำไปกว่านั้นนะครับในการประเมินด้านสิ่งแวดล้อม นะบางทีเราก็ไปดูในกฎกระทรวงกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่เขาออกนะครับ